สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป add ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อ ใน จุดนี้นะครับในคือเดือนสิงหาคมนะครับก็คือวันที่1ถึงวันที่10สิงหาคมช่วงต้นเดือนเนาะวันที่10สิงหาคมเป็นวันสุดท้าย add ID มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลัง EP ที่2ครับ EP แรกเราพยากรณ์ไปแล้วเรื่องของดาวเสาร์สถิตในราศีกุมถอยหลังนะครับก็ไปตามกันดูได้นะครับในทางโหราศาสตร์จะเรียกดาวถอยหลังเรียกว่าพักนะครับหรือเรียกว่า มันจะมี2รูปแบบพักองศากับพักข้ามราศีแต่ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นการพักข้ามราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในเรือนมรณะตั้งแต่วันที่23สิงหาคม2568ถึงวันที่13กุมภาพันธ์2569ครับกินระยะเวลา4เดือนครึ่งในเรือนมรณะสุดท้ายแล้วครับก็จะไม่กลับมาในราศีกุมอีกแต่จะมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ30ปีนะครับหมายถึงว่าอีก30ปีข้างหน้าบวกอายุเราไปเลยครับก็จะกลับมาอยู่ในราศีกุมในเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าวัฏฏะของดาวเสาร์คือ30ปีเนาะ สำหรับราศีกรกฎและลัคนากรกฎเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับจุดกำเนิดตนุราศีกรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เนาะ อันดับแรกนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยโคจรจากราศีกุมช่วงต้นปีเข้าสู่ราศีมีนวันที่19พฤษภาคม 2568 โคจรถอยหลังในราศีกุมเขาเรียกว่าถอยข้ามราศีนะครับเรียกว่าพักข้ามราศี พักคือถอยไง พักข้ามราศีคือถอยข้ามราศีนะครับจากมีนเข้าสู่กุม23สิงหาคม 2568 อยู่ในเรือนมรณะจนถึง13กุมภาพันธ์ 2569 คือก่อนวาเลนไทน์นะครับปีหน้าก็โคจรเข้าไปในราศีมีนนั่นเองนะครับทีนี้ ดาวเสาร์ใน4เดือนครึ่งที่อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับแต่คลิปนี้เป็นการกระทบดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังมาในเรือน ราศีกุมเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนราหูเนี่ยนะครับมากระทบกันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปกระทบกับดาวมฤตยูและดาวพฤหัสบดีตามลำดับด้วยนะครับที่เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวเสาร์สถิตในเรือนมรณะแปลว่าอะไร ดาวเสาร์มาจากเจ้าเรือน ปัตตนิหรือเรียกว่าเกณฑ์ลัคนานะครับดาวเสาร์เป็น ดาวหนึ่งที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนานะครับดาวเสาร์ดวงนี้อยู่ในเป็นเจ้าเรือนราศีมังกรพูดง่ายๆหรือเรียกว่าดาวเกษตรราศีมังกรนั่นเองไปสถิตในเรือนมรณะปัตตนิมรณะปัตตนิมรณะเป็นภพเสียหมายถึงภพดีลงภพเสียเป็นด้านเสียครับหมายความว่าเอาเกณฑ์ลัคนาไปสู่ภพเสียหมายความว่าคนกรกฎต้องระมัดระวังและโคจรจากเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะด้วยมันเปลี่ยนจากดีไปกลายร้ายครับเข้าใจปะแต่เดี๋ยวมันจะกลายจากร้ายมันจะกลายเป็นดีอีกรอบหนึ่งดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ดีกลายร้ายก่อน ดังนั้นสุภะถอยลงเรือนมรณะระวังผู้ใหญ่เจ็บป่วย โดยเฉพาะปัตตนิไปเรือนมรณะคือเพศตรงข้าม ผู้ใหญ่อาจจะเกิดการสูญเสียผู้ใหญ่เพศตรงข้ามเกิดขึ้นได้ ครั้งที่แล้วบางคนเนี่ยครับมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่ สูญเสียแต่ว่าอาจจะหมายถึงประคับประคองไปได้อยู่ ยังไม่ถึงกับการสูญเสีย แต่ว่าเจ็บป่วย คือต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ใหญ่เพศตรงข้ามมีเกณฑ์เจ็บป่วยในตอนนี้นะครับโรคเก่าๆจะกลับมา แต่ บางคนเคยผ่านรอบครั้งที่แล้วมาได้2ปีครึ่งที่อยู่ในราศีกุมนะครับ ก็เอาเป็นว่าโอเค รอบนี้4เดือนนี้อาจจะต้องตกอยู่ในภาวะที่ต้องเสี่ยงต้องระมัดระวังอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าผ่าน4เดือนครึ่งนี้ไปได้ก็จะจบแล้วนะครับ ก็จะไม่มีอีกแล้ว ก็จะไม่สูญเสียอีกแล้ว แต่ถ้าเผื่อ4เดือนครึ่งนี้คนไหนเจ็บป่วยอย่างรุนแรงของผู้ใหญ่เพศตรงข้ามอันนี้มีเกณฑ์การสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ ฟังไว้นะครับลำดับความสำคัญคือ ส่วนมากผู้ใหญ่ปกติจะเจ็บป่วย แต่คนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วมีสิทธิ์จะสูญเสีย หมายถึงคนที่จะสูญเสียไปอ่ะจะต้องเป็นคนที่เจ็บป่วยก่อนนะครับ ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ๆจะสูญเสียกระทันหันแบบนั้นไม่ใช่นะครับ ทีนี้ เราก็ระมัดระวังเรื่องของการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งปัตตนิเนี่ยหมายถึงคู่ครองนะครับ คู่ครองนำไปสู่เรือนมรณะเนี่ยจะหมายถึงการพลัดพรากอีกละ เพราะว่าดาวเสาร์เคยอยู่ในราศีกุมเนี่ย2ปีโดยประมาณนะครับ รอบนี้คือครึ่ง ก็หมายความว่า2ปีครึ่งเนาะที่ดาวเสาร์อยู่เนี่ยหมายความว่าตอนนี้ต้องระมัดระวัง การ แต่มันเป็นตัวแก้ไม่ต้องตามจริงอ่ะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไม่ต้องกลัวกับการ เปลี่ยนแปลงนะครับมรณะคือการเปลี่ยนแปลงดาวราหูไปเกษตรในเดือนมรณะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงหมายความว่า คนกรกฎเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงในความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนแปลงคือความเสี่ยงหมายความว่ามันไม่ตั้งอยู่มันไม่คงทนมันเกิดการแปรผันนะครับแปรปรวนไม่แน่นอนสิ่งนี้คือสิ่งที่อาจจะนำพาไปสู่ความแบบ ทุกข์ใจกังวลใจเพราะว่าดาวปัตตนิไปลงเรือนมรณะคือความทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจ แต่ทุกข์ใจเสียใจเศร้าใจตรงนี้ไม่ได้ร้ายมากเกินไป ผมอยากให้คนกรกฎเนี่ยอย่าตื่นตระหนกเพราะคนกรกฎเป็นคนดาวจันทร์เนาะเป็นคนที่ตกใจง่ายเป็นคนตื่นง่ายเป็นคนเหมือนกระต่ายตื่นตูมอะครับเข้าใจปะคือกรกฎเนี่ยผมเคย พูดมาหลายรอบแต่บางคนยังไม่เคยได้ยินเอาไปว่าใครมาใหม่ยังไม่เคยได้ยินกรกฎเนี่ยเปรียบเทียบได้เหมือนกระต่ายนะครับคือโบราณอาจารย์บอกว่าเหมือนปูเนาะเหมือนปูเป็นเพราะเป็นราศีธาตุน้ำเลยเหมือนปูแต่ตามจริงอ่ะอีกรูปแบบหนึ่งที่ผมจะให้จากการตกผลึกของตัวผมนะครับคนกรกฎเนี่ยตามจริงมันเป็นตามดาวจันทร์ไม่ใช่กรกฎนะไม่ใช่ราศีกรกฎแต่มันเป็นดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวเนี่ยมันเปรียบเทียบได้เหมือนกระต่ายที่เขาบอกว่ากระต่ายบนดวงจันทร์นะครับตามจริงอ่ะมันก็คือจริงๆนั่นแหละมันก็เหมือนคนที่ใส่กรกฎเนี่ยคล้ายๆกระต่ายแต่ความเหมือนของกระต่ายเนี่ยหมายความว่า ดาวจันทร์โคจรไวหมายถึงกระต่ายกระโดดไวอะครับกระโดดแบบเร็วอะ เหมือนกระต่ายกับเต่าอะพูดง่ายว่าถ้ากระต่ายเอาจริงแบบไม่หลับนะไม่แอบหลับอะ ก็จะชนะเต่าไปนานละถูกปะแต่กระต่ายแอบ เขาเรียกแอบงีบแอบ อู้นั่นแหละก็เลยทำให้ไปนอนหลับฝันหวานอยู่ก็เลยทำให้เต่าชนะไปนั่นแหละครับตามจริงอ่ะกระต่ายชนะเต่าได้แน่นอนไอ้เต่าก็คือมังกรนี่แหละครับมังกรกับเต่าเนี่ยคือในทางจีนเนี่ยมันจะมีสัตว์เทพชนิดหนึ่งเรียกว่าเต่าเสวียนอู่นะครับ เสวียนอู่เนี่ยมันจะหมายถึง ทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือตามจริงมันจะไปปรากฏใน ภูมิศาสตร์ของ จีนด้วยนะครับที่ทำไมเขาต้องเรียกว่าเต่าดำนะครับตำแหน่งทิศเหนือทำไมต้องเป็นเต่าดำนะครับตามจริงมันเป็นเต่าบวกงูนะครับเขาเรียกว่าเต่าอูเสียนอู่นะครับเต่าหรือประตูเสียนอู่อย่างเงี้ยครับจะอยู่ในทางทิศเหนือนะครับของน่าจะเป็นสวรรค์มั้งเพราะเคยเห็นแต่ที่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงไหมเพราะว่าในละครเนี่ย ของคนจีนโบราณนะครับก็จะเรียกว่าประตูเสวียนอู่นะครับก็มีเหมือนกันผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นประตูทางทิศเหนือหรือเปล่าเพราะว่าเต่าเสวียนอู่เนี่ยเป็นเทพประจำทิศเหนือนะครับเป็นสัตว์เทพประจำทิศเหนือเรียกว่าเต่าดำนั่นเองในทางฮวงจุ้ยจะชอบเรียกว่า ขวามังกรเขียวซ้ายเสือขาว เหนือเต่าดำ หงแดงทิศใต้ใช่ไหมครับอะไรแบบนี้สัตว์เทพทั้งสี่นั่นแหละก็คือเต่าเสวียนอู่นี่แหละก็จะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ เป็นเต่าโบราณซึ่งหมายถึงงู คือเป็นงูอยู่ในตัวเต่าครับ <laughs> คือเหมือนกับเขาเรียกอะไร หัวเป็นงู หางเป็นงูแต่ตัวเป็นเต่าอะครับนั่นแหละประมาณนั้นคือหมายถึงว่ามันบวกกันนะมันไม่ใช่หมายถึงเต่าอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่าเต่าดำนะครับ ตามจริงเนี่ยมันมีที่มาทำไมต้องเป็นงูตามจริงมันไม่ใช่เต่า 100% เนี่ยแต่ว่ามันอยู่มันเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำนะครับในทางทิศเหนือของประเทศจีนตามจริงมันมีหลักฐานอยู่แล้วที่ทำไมถึงต้องเรียกว่า เต่าดำด้วยมันมีหลักฐานผม คือบางคนเรียนฮวงจุ้ยยังไม่รู้เลยครับแต่ว่าผมเลือกอาจารย์ ดีไงก็เลยรู้นะครับประมาณนั้นไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งนะแต่หมายถึงเราได้อาจารย์ดี นะครับทีนี้ ขอไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะเป็นเรื่องของหลักวิชาทีนี้เรามาดูก่อนว่า เต่า มังกรมันช้าเนาะก็ต้องเป็นเต่านั่นแหละถูกแล้วแต่ขอไม่พูดมากเอาเป็นว่าเป็นเต่าไม่ผิดแน่นอน กระต่ายคือจันทร์เพราะว่ากระโดดไวแล้วก็กระต่ายตื่นตูมมาครับก็ทำนองนั่นแหละ แม่ปูส่วนลูกปูก็กรกฎ กระต่ายตื่นตูมก็กรกฎนะครับหมายถึงดาวจันทร์ เป็นพวกกระต่ายตื่นตูมหมายความว่า ใจอ่ะมันไม่นิ่งคนราศีกรกฎเนี่ยใจมันโคจรไวมากดาวจันทร์ดาวประจำตัวโคจรไวมากไม่ต่างกับคำว่ากระต่ายตื่นตูมหมายความว่า เป็นคนคิดมาก นะครับเป็นคนคิดมากพอเวลาเจอเรื่องอะไรมากระทบปุ๊บตื่นเลยทันทีตื่นตูมครับเหมือนกับขยายจิตมันกว้างมันใหญ่ขึ้น คือตามจริงเรื่องแค่นิดเดียวหยุ่มเดียวอะแต่ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ครับนั่นแหละเขาเรียกกระต่ายตื่นตูมดังนั้นคนกรกฎเนี่ยก็จะเพ้อก็จะคิดก็จะกังวลวิตกเพราะเป็นดาวคู่เป็นดาวเสาร์เนาะก็ต้องเข้าใจดาวคู่เป็นดาวเสาร์หมายถึงเป็นดาวโทษทุกข์อะครับมันก็หมายถึงความทุกข์คนกรกฎมีคู่เท่ากับมีความทุกข์นะครับบอกไว้ก่อน เพราะดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวที่ชี้ถึงโทษทุกข์ว่าดาวโทษทุกข์ไปอยู่ที่ไหนมันก็จะโทษทุกข์เรื่องนั้นเช่นดาวเสาร์อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยก็หมายถึงมันทุกข์เรื่องคู่มันทุกข์เรื่องความสัมพันธ์มันทุกข์เรื่องของการ เซ็นสัญญาการเชื่อมโยงของคนสองคนก็เรียกว่าปัญหาความสัมพันธ์เรียกรวมๆนะเรียกรวมๆไม่ได้เรียกว่าความคู่อย่างเดียวเรียกว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างที่หมายถึงคนกับคนนะครับ คนสองคนขึ้นไปเรียกอย่างนี้ มีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคนทุกรูปแบบอยู่ที่ว่ารูปแบบไหนเราไปเกี่ยวข้องไม่มีแฟนก็ไม่เจอแฟนมีหุ้นส่วนก็เจอหุ้นส่วน ไม่มีเพื่อนไม่มีหุ้นส่วนไม่ใช่ไม่มีแฟนไม่มีหุ้นส่วนก็ไปเจอเรื่องของการเซ็นสัญญา ก็ต้องโดนเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับทำนองนั้นนะ ทีนี้มันจะมีการพลัดพรากจากคู่ครองเป็นตัวแก้ตามจริงอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าโหราศาสตร์เนี่ย ใจดำทำไมต้องให้คนวิธีการแก้ทำไมต้องให้คนรักกันแยกกันอะไรแบบเนี้ยบางคนอาจจะคิดอย่างเงี้ยนะครับผมคิดแทนนะว่าหลายคนจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าตามจริงกุศโลบายในการแก้ดวงชะตาคือการแยกกันเนี่ยเพราะว่ามันมีปัญหาครับเพราะอยู่ด้วยกันมันยิ่งจะทุกข์ยิ่งกว่าเดิมแต่การแยกกันมันทำให้เรารู้สึกว่ากังวลห่วงหาแต่ไม่ได้ทุกข์นะครับแยกให้ออกนะทุกข์จากการพลัดพรากที่ดีกับทุกข์จากการพลัดพราก จากสิ่งที่เสียมันต่างกันเช่น รักกันแต่พ่อแม่กีดกันอันนี้คือทุกข์จากความแยกพลัดพราก หรืออาจจะมีการใจตากไม่ เขาเรียกว่าตายจากใช่ไหมครับ มีการตายจากอย่างเงี้ยอันนี้คือทุกข์แห่งการพลัดพราก รูปแบบหนึ่งแต่ที่ผมพูดเนี่ยการห่างไกลกันเนี่ยมันเป็นการแก้ดวงเนี่ยเป็นการพลัดพรากที่เรารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้ขาดกันจริงๆแต่มันแค่เป็นการแยกกันอยู่เพื่อให้มันอยู่ต่อไปได้เพื่อให้สถานะของเราเนี่ยยังคงเดินต่อไปได้ แต่มันต้องแยกจากกันชั่วคราวหรือไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่ได้สามารถเจอกันได้เลยแบบโอ้4 เดือนครึ่งนี้อย่าเจอหน้ากันเลยนะสักครั้งไม่ได้พูดแบบนั้นเข้าใจป่ะครับอยากเจอกี่ครั้งก็มาเจอได้แต่อย่าเกินไปไม่ใช่ว่าเห็นคือแบบ ไม่เห็นหน้ากันคิดถึงมาละอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะอันนั้นคือมันไม่ได้แก้ดวงอะไรเลยมันไม่ต้องแยกจากกันหรอกนะครับ คือหมายความว่า พยายามแบบถ้าไม่นึกถึงอ่ะก็ไม่ต้องเจอกันก็จบแล้วก็แค่นั้นเองแต่ถ้านึกถึงกันคิดถึงกันก็ไปเจอกันแต่ไม่ใช่ว่าแบบคิดถึงตลอดทุกลมหายใจขนาดนั้นอย่าลืมนะครับ คนเราอ่ะไม่ได้มีคนรักหรือคู่รักอ่ะเป็นทั้งหมดของชีวิตความรักไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนี้ชีวิตนี้ยังมีอะไรอีกเยอะที่ไม่ใช่ความรักนะครับอย่างความรักอย่างอื่นเช่นความรักของเพื่อนไปเจอเพื่อนฝูงบ้างอย่าเจอแต่คู่ เจอพ่อแม่บ้างบางคนอย่าห่างไกลจากพ่อแม่ไปเยี่ยมพ่อแม่บ้าง มันเป็นความรักอีกรูปแบบหนึ่งครับที่เป็นหมายถึงความกตัญญูไม่ใช่เป็นเรื่องของความรักที่เป็นชู้สาวอย่างเดียวเราก็ต้องไปทำอย่างอื่นหน้าที่อื่นเรามีเราเป็นลูกต้องกตัญญูก็หมายถึงการต้องมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แต่ความรักชู้สาวอย่างเดียวอ่ะเข้าใจปะเห็นไหมเราต้องให้ความรักเท่าเทียมกันนะครับเราอย่าให้ความรักเนี่ยเป็นแต่เรื่องของชู้สาวอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ย มันอยู่คืออยู่ด้วยกันมากมันก็ยิ่งซาไวเหมือนกับเขาบอกว่าน้ำต้มผักตอนแรกยังว่าหวาน แต่เอาไปเอามาขนาดเติมน้ำตาลหมดหม้อ มันก็ยังไม่หวานเลยครับคือว่าเรียกว่าต้มน้ำตาลกินยังบอกว่าขมเพราะอะไร เพราะความรักมันจืดจางนะครับดังนั้นอยู่ด้วยกันมันยิ่งจืดจางแต่ยิ่งอยู่ไกลกันมันยิ่ง เหมือนกับคิดถึงห่วงหากันอยากจะมาเจอกันบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะถ้ามันไกลกันแล้วมันจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นเลยเพราะว่า มัน มีปัญหาของการพลัดพรากจากกันแต่มันไม่ได้มีปัญหาของการมีชู้สาวเข้ามาแทรกเข้าใจป่ะครับมันคนละเรื่องมันไม่ได้มีในดวงชะตาไม่ได้บอกว่ามันจะมีเรื่องชู้สาวแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับบางคนในดวงชะตาของบางคนมันจะปรากฏดวงชู้สาวขึ้นมาเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องไปดูเป็นเคส by เคสนะครับดูดวงของตัวเองเพิ่มเติมไปด้วยแต่หมายถึงภาพรวมของคนกรกฎเนี่ยคือการพลัดพรากเฉยๆแต่ไม่ได้หมายถึงเรื่องชู้สาวดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องชู้สาวแต่กลัวเรื่องการพลัดพรากกันเถอะเข้าใจป่ะครับคือเราต้องตื่นตระหนักด้วยความ ตระหนักจริงๆอะว่ามันเป็นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนั้นอย่าเอามาโยงกันเข้าใจปะไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าทำอย่างนึงกังวลอย่างนึงโอ้ไม่ต้องทำอะไรกันพอดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เรื่องบางเรื่องมันต้องแลกครับเข้าใจปะมันก็ต้องเสี่ยงบ้างแลกบ้างเพราะไม่มีความรักไหนที่ไม่มีความเสี่ยงหรอกครับ ถ้าเราไม่นอกใจแล้วคิดได้ไงว่าคู่เราจะไม่นอกใจแต่ไม่ได้หมายถึงเสียมให้ว่า เพื่อคู่เรานอกใจนะไม่ใช่แต่ผมแค่บอกว่าเราไว้ใจตัวเองได้ว่าเราจะไม่นอกใจใครแต่เรารู้ได้ไง ว่าคู่ของเราอาจจะไม่นอกใจแต่ไม่ได้บอกว่านอกใจนะแต่หมายถึงว่ารู้ได้ไง มันไม่มีอะไรการันตีเข้าใจปะบางคนบอกว่าดูดวงไงมันการันตีไม่ครับเพราะว่าดาวจรมีด้วยคืออย่าลืมนะดาวจรเรานั่งตลอดเวลาเพ่ง เพ่งตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะมีดาวจูปรากฏอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ทำมาหากินนะครับเข้าใจปะดังนั้นเนี่ย มันมีอะไรละเอียดลึกซึ้งเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วอย่าไปคิดอะไรให้มันเกินเลยอย่าไปคิดอะไรให้มันคือผมพูดอย่างเงี้ยบางทีเป็นดาบสองคมนะบางคนคิดไปละเครียดละ เรื่องชู้สาวนู่นนี่นั่นผมอยากจะบอกว่าอย่ากลัวเกินเหตุเพราะว่าดาวไม่ได้ปรากฏนะครับดาวไม่ได้ปรากฏว่ามันจะมีเรื่องชู้สาวอย่าคิดเยอะ แต่มันมีปรากฏแน่นอนคือการพลัดพรากห่างกันเข้าใจปะครับ ดังนั้นน่ะกลัวเรื่องการพลัดพรากห่างกันเถอะอย่ามัวแต่ไปคิดเรื่องมือที่สามมันคนละเรื่องแต่บางคนเจอเรื่องมือที่สามอยู่นะปัจจุบันนี้หมายความว่า จับได้เลยอะจับได้คาหนังคาเขาเลยว่าแฟนเราอะมีกิ๊กกักอันนั้นมันอีกเรื่องนึงนะครับมันคนละเรื่องกันเนาะอันนี้คือภาพรวมไม่ได้หมายถึงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งดังนั้นเนี่ยเรื่องชู้สาวจะไม่เกี่ยวนะครับจะเกี่ยวเรื่องเฉพาะการพลัดพรากจากกันนะครับบางคนถามว่าจากเป็นจากตายบางคนมีจากตายไหมมีครับมีกรกฎมันต้องเจอแน่นอนอะแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยมากๆเรื่องของการจากตายส่วนมากเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องของคู่ครองนะครับคู่ครองมันแค่จากเป็นนะครับแต่ก็มีบ้างอย่างที่บอกไปมันมีทุกรูปแบบนะครับ ราศีทุกราศีเนี่ยแต่ละวันเนี่ยมันมีคนเกิดคน ตุยมีคนเจ็บมีคนหายเจ็บมีคนโชคดีมีคนโชคร้ายมีหมดทุกอย่างนะครับไม่ได้หมายถึงว่าทุกราศีต้องดีต้องร้ายมันไม่ใช่อะครับมันมีทั้งหมดนั่นแหละมันคละกันเข้าใจปะถ้ามันมีอย่างเดียวนะดีก็ดีหมดยกราศีเลยเสียก็เสียหมดยกราศีป่านนี้มันคงมีราศีที่รวยที่สุดนะครับ เช่นสมมติให้ราศีเมษรวยที่สุด คนราศีเมษไม่มีคนจนเลยจริงเหรอครับคุณเชื่อเหรอผมไม่เชื่อนะ คือถ้ามีวันนั้นนะโลกแตกแล้วมั้ง นะครับคือโลกก็แตกได้อะหมายถึงแตกเอา 2-3 วันนี้ได้เลยนะถ้าเผื่อมีราศีนั้นแบบยกราศีรวยเลยนะมันไม่มีครับบอกเลยว่ามันไม่มีผมเนี่ย ศึกษาโหราศาสตร์มา 7-8 ปีเนี่ยแล้วก็ทำนายมาด้วยเนี่ยไม่ใช่ศึกษามา10 ปีแต่ว่า พยากรณ์เนี่ย 7-8 ปีจะ8 ปีคือปลายปีเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะครับมันไม่มีคำว่ายกราศีนะเช่นจะได้จับเงิน10 ล้านได้จับ10ได้จับทุกคนน่ะผมว่ามันไม่มีถ้ามันมีป่านนี้ ทั่วโลกต้องมีคนรวยเยอะมากกว่านี้ครับเข้าใจปะอันนี้มีแต่คนจนนะครับไม่มีใครรวยเท่าไหร่เลยคนรวยมีแค่ 1% บนโลกใบนี้แต่อีก 99% คือคนยากจนผสมกับคนพอมีพอกิน แล้วทำไมคนที่พอมีพอกินกับคนยากจนมีมากกว่าล่ะ ก็นั่นแหละก็เพราะว่ามันไม่ได้ยกราศีไงเข้าใจปะ กรรมมันคือการกระทำนอกจากดวงชะตาแล้วอะกรรมตัวที่เราลงมือทำอะครับ กรกฎไม่ใช่จะมีแต่คนดี 100% มันต้องมีคนชั่วด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าคนกรกฎชั่วทุกคนนะครับแต่หมายความว่าในทุกราศีมีทั้งคนดีและคนชั่วปะปนกันไปผมยังยอมรับเลยว่าบางทีผมก็ทำชั่ว แต่ชั่วมากชั่วน้อยก็ว่ากันไปก็จะปะครับมันต้องคือคนเราเป็นสีเทาไม่มีใครสีขาวครับเพราะว่ากรรมบนโลกใบนี้มัน มันพยายามสะท้อนตัวตนของเราอ่ะมันได้ทั้งกรรมชั่วกรรมดีมันต้องทำทุกคนนั่นแหละเป็นเรื่องปกตินะครับไม่งั้นเราคงเกิดเป็นเทวดาเนาะถ้าเราไม่เคยทำกรรมชั่วเลยอ่ะหรือทำกรรมชั่วมาน้อยมากอ่ะคงเกิดเป็นเทวดาไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์หรอกครับเนาะดังนั้นเราคงทำกันมาเยอะพอสมควรแหละมันถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะ อ่ะประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าตระหนกตกใจเกินเหตุอ่ะต่อ เกินเวลาไปละดาวมฤตยูเบียนกับดาวเสาร์ราหูจะเกิดความ คือลาภะคือโชคลาภถูกปะพอไปสัมพันธ์เบียนกับดาวมรณะหมายความว่าโชคลาภนั้นอาจจะเป็น คือหมายถึงว่าถ้าเรามีโชคลาภอาจจะสูญเสียแต่ถ้าเรามีการสูญเสียอาจจะได้โชคลาภหมายถึงมรดกก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าอาจจะมีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่แต่จะได้มรดกนะโดยไม่คาดฝันครับ บางคนถ้าสูญเสียจะได้รางวัลปลอบใจนะครับแต่ถ้าใครที่พลัดพรากห่างไกลมันจะมีโชคลาภอะไรบางอย่างที่จะได้เช่นความสถานะความสัมพันธ์ของเรายังคงต่อเดินต่อไปได้แต่มันก็ต้องพลัดพรากห่างกันเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนดาวพฤหัสบดีเนี่ย ตรีโกณกับดาวเสาร์กับราหูถึงจะเป็นตำแหน่งที่ดีแต่ตรีโกณภพเสียทั้งคู่และยังตรีโกณในด้านของดาวคู่ ศัตรูด้วยดังนั้นจึงหมายความว่าอาจจะเกิดความขัดแย้งดังนั้นเนี่ยการแยกกันอยู่ทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยมันจบด้วยสวยแต่มันไม่จบด้วยปัญหาอริวินาศคือจบสิ้นไปกับปัญหาดังนั้นเนี่ยแยกกันอยู่เห็นไหมมันแก้ได้ปัญหามันจบสวยครับแต่ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยเตรียมตัวเลยลิ้นกับฟันขบกันยังไงฟันก็กัดลิ้นแน่นอนยังไงลิ้นก็เป็นแผลแน่นอนถ้าเราอยู่ด้วยกันดังนั้นเนี่ยแยกกันบ้างก็ดีครับแต่ไม่ใช่ว่าให้แยกกันสมบูรณ์แบบแต่ให้แยกกันชั่วคราวในเท่าที่ควรจะเป็นและควรจะทำนะครับเอาเป็นว่าเอาตามพอสมควรแล้วกันไม่มีข้อกำหนดครับเอาตามพอสมควรกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ